สวัสดีครับทุกคนครับผมนรินทร์มุกมณีนะครับ ผมขอแจ้งให้ทราบว่า ตัวกับผมเองนะครับได้แจ้งความจำนงบริจาคอวัยวะทุกส่วนที่ใช้ได้ ดวงตาและร่างกายไว้กับศูนย์บริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยศูนย์บริจาคดวงตาสภากาชาดไทยแล้วก็ศูนย์บริจาคร่างกายเพื่อการศึกษาแพทย์ของสภากาชาดไทยไว้แล้ว หากกระผมเสียชีวิตเนื่องจากภาวะสมองตาย ขอให้บุคคลในครอบครัวหรือญาติทุกท่านยินยอมให้นำอวัยวะของผมไปปลูกถ่ายให้กับผู้รอรับบริจาคตามเจตนารมณ์ของกระผมด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้ยังจะมีดวงตาและร่างกายในการอุทิศไว้ให้กับการศึกษาของนักศึกษาแพทย์ด้วยครับ ทั้งนี้ กระผมขอรับรองว่าการถ่ายคลิปวิดีโอนี้เกิดจากความสมัครใจของตัวกระผมเองแล้วก็สามารถเชื่อถือได้ครับ และขณะถ่ายคลิปนะครับของผมเองผมมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกประการครับ ส่วนร่างกายถ้าหากว่าเสียชีวิตแล้วผ่านจากการ ศึกษาของนักศึกษาแพทย์แล้วก็ให้ทางญาตินำกลับมาบำเพ็ญกุศลตามความเหมาะสมต่อไปครับขอบคุณครับ